ช่วงเอ็มลูกสาวพี่หม่ำนั้นโดนเพื่อนบูลลี่สารพัดบั่นทอนชีวิตมาตลอดค่ะ ออกมาโพสต์ระบายความในใจอย่างยาวเหยียดค่ะสำหรับน้องเอ็มบุษราคำลูกสาวคนสวยของหม่ำจกมกตลกชื่อดังของเมืองไทยที่เรื่องราวการถูกบูลลี่มาตลอดในตอนที่เป็นเด็กกว่าจะผ่านมาถึงปัจจุบันน้องเอ็มได้เล่าเอาไว้ว่าพ่อแม่น่ะเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตเจอพลังลบมาเยอะมากตลอดเวลาที่ยังมีลมหายใจอยู่จนถึงตอนนี้และเอ็มรู้ดีว่าพลังลบเหล่านี้เนี่ยมันบั่นทอนในการใช้ชีวิตขนาดไหนหลายคนมักอยากจะรู้ว่าเอ็มเอาพลังบวกมาจากไหนทำไมถึงเป็นคนคิดบวกได้ขนาดนี้ บอกเลยว่าเอ็มนะไม่ใช่คนที่คิดบวกแค่เป็นคนคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมคิดลบจนหลายคนหายใจไม่ออกและไม่อยากให้ใครต้องมาเจอแบบเอ็มเลยเอ็มนั้นเจอมาสารพัดรูปแบบคำว่าพลังลบรวมไปถึงการถูกบูลลี่อีกด้วย 1. เป็นอีบ้านนอกอีหน้าลาวลูกไอ้ลาวลูกไอ้หม่ำลูกตลกบ้างไอ้ตัวตลกถูกเรียกชื่อไอ้หม่ำแทนชื่อของเราไปเองไม่ใช่แค่เพื่อนรุ่นน้องรุ่นพี่เท่านั้นครูอาจารย์บางท่านก็ยังเรียกเลยเริ่มโตมาหน่อยยังไม่ทันได้หายใจจากคำว่าโดนด่าแบบเดิมๆอีลาวอีกระแดะดัดจริตแค่เพราะว่าอยากจะรู้อยากจะพูดภาษาอังกฤษในสำเนียงที่ใช่ก็โดนนะเนียนว่ามึงเป็นลาวไม่ใช่หรอตรุษจีนหยุดกับเขาด้วยหรอบอกอีสัตว์ทั้งห้องเนี่ยมีมาเรียนอยู่ไม่ถึง5คนมึงให้กูมานั่งเรียนกับใครเพื่อนตูหรอบางก็บอกว่าพอไปเรียนเมืองนอกเรียนจบมาก็บอกว่าผ่านเงินพ่อทำเป็นไฮโซอัปเกรดตัวเองพอไปทำศัลยกรรมก็บอกว่าอีปอมพลาสติกบ้างลืมกำพืชบ้างหน้าเหมือนพ่อหน้าอายตรงไหนพอแต่งงานมีลูกมีผัวลูกออกมาผัวได้ขอหย่าแน่บางก็บอกว่าลูกต้องหน้าหักแน่ๆคือสารพัดคำที่ทำให้กำลังใจล้มเหลวจริงๆทุกวันนี้คือกว่าจะก้าวข้ามผ่านทุกอย่างมาได้กว่าจะผ่านจุดนั้นรู้สึกว่าสังคมเราเนี่ยมันแบบแย่มากณตอนนั้นที่เจอคือร้องไห้เสียใจบั่นทอนไม่มั่นใจจนกลายเป็นตอนนี้เข้าใจและไม่ใส่ใจอะไรเลยทุกครั้งที่คนรู้สึกว่าทำไมเอ็มมีพลังบวกเยอะจังไม่ใช่หรอกค่ะแต่มันเป็นเพราะเอ็มได้รับพลังลบมาเยอะตั้งหากวันนี้เลยอยากจะถ่ายทอดพลังบวกให้กับทุกคนทุกวันนี้สังคมเรามันติดลบจากความคิดมากอย่าปล่อยให้พลังลบเนี่ยมันกลืนกินจิตใจของเราถ้าคิดบวกชีวิตเราก็บวกไม่มีอะไรมาฉุดรั้งเราได้นอกจากตัวเราเองเคยมีคนส่งข้อความมาถามในเพจของเอ็ม Facebook เลยนะถึงการใช้คำว่า motivational speaker เพราะว่าเอ็มเนี่ยอยากจะถ่ายทอดพลังบวกให้ทุกคนที่กำลังต่อสู้กับคนที่มีจิตอคติความคิดที่ไม่สร้างสรรค์คำพูดที่ไม่สร้างคนอยากให้ทุกคนนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเองเป็นและจงทำในสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จแบบที่ไม่ต้องไปแวะเตะปากหมาข้างทางชีวิตเราเนี่ยมันต้องเจออยู่แล้วอย่าให้ใครมาลิขิตชีวิตเราด้วยขี้ปากเหม็นๆพวกเขาไม่คู่ควรหรอกแหมเรียกได้ว่าจะเป็นการฟาดกลับก็ได้นะคะแต่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพลังบวกที่ดีที่วันนี้เราได้นำมาฝากกันค่ะ